กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการ Hello Gift ในบรรยากาศงาน Giffarine Expo ที่ปักใต้บ้านเราค่ะ ชาวภาคใต้ที่มาร่วมงาน นอกจากจะตื่นเต้นและสนใจในผลิตภัณฑ์ใหม่แล้ว ยังสร้างสีสันให้กับบรรยากาศงานอย่างดีเลยเลยค่ะ จนงานนี้อาจารย์ทวีปของเราต้องออกมายืนยันว่างาน Expo ครั้งนี้สนุกแค่ไหน
วันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในปีนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา และที่สำคัญเนี่ยวันนี้ลูกค้าเข้ามาแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าได้อะไรดีๆกลับไปอย่างแน่ๆครับไฮไลท์ที่น่าสนใจที่สุดก็คือสมาชิกจะได้มาสัมผัสกับสินค้าใหม่ๆของเราต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเราบอกว่าวันนี้คุณพลาดละที่ไม่ได้มาในวันนี้ครับเริ่มแรกก้าวเข้ามาเนี่ยเราก็มีการแจกของอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราแจกของฟรีตั้งแต่เริ่มงานเลยนะครับและที่สำคัญหลังจากที่ออกงานไปแล้วเนี่ยทุกท่านจะได้กลเม็ดนะครับการทำงานแล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าเดือนต่อไปนี้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่ๆครับ
อือหือ อาจารย์ทวีปยังบอกเลยนะคะว่าถ้าใครไม่มาถือว่าพลาดแล้วพลาดเลย แต่ใครที่ไม่ได้มาร่วมงาน Expo ก็ชมรายการ Hello Gift ของเราไปพลางๆก่อนแล้วกันนะคะ
โอ้ยต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างยอดธุรกิจต่อยอดธุรกิจได้มหาศาลจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งแข่งขันแฟนตาสติกนะคะ แข่งขันท่องเที่ยวประเทศอังกฤษค่ะ โดยฉันเองมั่นใจนะคะว่าพร้อมกับทีมงานมั่นใจว่าหลังจากที่กลับไปจากงาน Expo วันนี้ ยอดธุรกิจที่จะไปอังกฤษผ่านแน่ๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกในวันนี้นะคะต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามากๆค่ะเพราะว่าความรู้นะคะที่คุณหมอนะคะแล้วก็ทางบริษัทนะคะได้ถ่ายทอดให้กับเราเนี่ยคือมั่นใจนะคะว่าทุกท่านเนี่ยต้องได้รับประโยชน์นะคะสูงสุดอย่างแน่นอนนะคะถ้าหากว่านำความรู้ตรงนี้นะคะไปใช้ในการสร้างธุรกิจแล้วก็ขยายงานภาคสนามค่ะ
ครับผมเรือเอกสุรินทร์ลอยสูง ไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับนักธุรกิจมือใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสร้างแรงจูงใจให้เราร่วมกับธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนเนื่องจากว่า วันนี้เป็นงานนะครับเปิดตัวเอ็กซ์โปในสินค้าใหม่ๆนะครับสินค้าใหม่ๆซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในกระแสแล้วก็สินค้าที่ความสวยความงามเพราะฉะนั้นนักธุรกิจมือใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับในวันนี้เราก็จะได้มีความภาคภูมิใจนะครับในตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท Giffarine ทุกงานนะครับของบริษัท Giffarine ที่จัดขึ้นนะครับเราเปรียบเสมือนเป็นนะเครื่องมือในการสนับสนุนนะระบบสนับสนุนในการทำธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่นะฮะพานักธุรกิจมือใหม่หรือว่าผู้นำนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมของบริษัท Giffarine เนี่ยนะครับหลังจากจบงานออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความมั่นใจมีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มั่นใจในการทำธุรกิจเพื่อที่จะสร้างธุรกิจให้เติบโตแล้วก็เป็นการบอกต่อด้วยนะครับนะบอกต่อที่จะให้มีการนำคนเข้ามานะฮะในงานกิจกรรมหรือระบบสนับสนุนครั้งต่อๆไปด้วยครับสำหรับความประทับใจในงานนี้สำหรับวันนี้นะครับนะอันดับแรกเลยเนี่ยผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับที่เห็นความเติบโตของบริษัท Giffarine นะครับที่มีผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ย มากมายเหลือเกินนะครับ 2,000 กว่าชีวิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าภาคภูมิใจในนะผลิตภัณฑ์ของ Giffarine นะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็นะมากมายนะฮะโดยเฉพาะความสวยความงาม และในเรื่องของเรื่องราวของการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ วันนี้ประทับใจในผลิตภัณฑ์มากครับ
คุณผู้ชมคะ ไดมอนด์ของเรายังออกมายืนยันเลยเลยค่ะว่า งาน Giffarine Expo 2013 เป็นงานที่ทุกคนรอคอย และได้รับผลตอบรับที่ดี รวมถึงประสบความสำเร็จเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ ทางรายการ Hello Gift ของเราแอบได้ยินมาว่า ในปีหน้าคงจะมีงาน Expo จัดขึ้นอีกแน่นอน ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นต้องคอยดูกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงซะแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ